สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราจะพูดถึง Add-on ที่ทางทีมงานของ ArchiCAD นะคะ พัฒนาขึ้นมาให้ตอบโจทย์การทำงานของคนไทย ทั้งทางด้านสถาปัตย์แล้วก็ในด้านของงานโครงสร้าง โดยเฉพาะงานเหล็กเสริมคอนกรีตนะคะ นั่นก็คือชื่อว่า Addon ThaiBIM เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Addon ThaiBIM มีลักษณะการทำงานแบบไหนบ้างเนาะ อาคารที่เราจะมาใช้นะคะในการนำเสนอในส่วนที่เป็น Add-on ThaiBIM นะคะ จะเป็นอพาร์ตเมนต์ 5 ชั้นเนาะ เป็นลักษณะตึกแบบนี้เลย มีทั้งงานสถาปัตย์แล้วก็งานโครงสร้างนะคะ ในอาคารที่เห็นอยู่นี้เนาะ สิ่งแรกนะคะ เรามาดูก่อนเลยว่าการเสริมเหล็กนะคะ ที่เป็น RC Reinforcement เนี่ย ในส่วนที่เป็นฐานรากนะคะ จะมีวิธีการประมาณไหนให้ได้ชมกันนะคะ สำหรับที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะมี grid line ตำแหน่งของระยะห่างระหว่าง grid line มาให้แล้วเนาะ ทีนี้ Add-on ThaiBIM มาค่ะ เราก็จะมีการเขาเรียกว่าโหลด Library มาเหมือนกัน ซึ่ง Library ตัวนี้นะคะ จะไม่มีที่ไหน จะมีแค่เฉพาะในArchiCAD เท่านั้นนะคะ ที่ทางทีมงานพัฒนาขึ้นมา โดยนะคะเราสามารถใส่ Footing เนี่ย คือใส่ได้ถึง F9 เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนที่เป็น F1 กันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอใส่นะคะในช่วงของบริเวณโซนนี้แล้วกันนะคะ ให้ได้ชมกันนะคะ สิ่งแรกนะคะก็คือตัว footing footing ตัวนี้นะคะจะถูกรวมเรื่องของเสาเข็มแล้วก็เหล็กเสริมของแต่ละชนิดแต่ละขนาดแต่ละไซส์เอาไว้ด้วยกันนะคะ ซึ่งข้อความต่างๆเนี่ยจะเป็น standard มาตรฐานของคนไทยเลยนะคะสมมติจะลองทำในส่วนที่เป็น F1 ดูละกันเนาะ ซึ่งเป็นเสาเข็ม 1 ต้นนะคะ สามารถใส่ชื่อนะคะว่าเป็น F1 แล้วก็ขนาดเท่าไหร่ เช่นถ้าเป็นขนาด 60 เซน กว้างยาว 60 เซน แล้วก็ความลึกฐานรากอยู่ที่ 60 เซน มีการใส่ขนาดเข้าไป ระยะเผื่อปากหลุมมีให้เราใส่นะ ใส่ไว้ที่ 50 เซนละกัน ส่วนวัสดุที่รองใต้ฐานรากนะคะ จะมีคือ 5 เซนกับ 10 เซนเนาะ มี sand กับ lean อยู่ในนี้นะคะ ส่วนถัดไปเนี่ยก็คือกำหนดเรื่องของความลึกฐานรากนะคะ จะช่วยในการคำนวณดินที่จะต้องขุดออกไปนะคะ เป็นปริมาณเท่าไหร่ และใส่ขนาดของตอม่อได้ ตอม่อของเรานะอยู่ที่ 25 คูณ 25 เซน เป็นขนาดตอม่อให้เราได้กำหนดลงไป นี่เลยค่ะ สิ่งที่จะเห็นตอนนี้ก็คือการเสริมเหล็กเราจะมีการเสริมเหล็กโดยที่ด้าน A กับด้าน B นะคะ ก็คือแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยอยู่เป็นจำนวนเส้นไม่เหมือนกันก็ได้ เช่นเราจะใส่สักประมาณ สัก 7 เส้น 7 เส้นละกันเป็นเหล็กชนิดที่ชื่อว่า DB 16 นะคะ ตอนนี้มีถึง DB 32 นะคะ เราก็จะใช้เป็น DB 16 ละกันเป็น 7 เส้นเหมือนกันละกันค่ะทั้งสองฝั่ง แล้วก็เป็น DB 16 มีการใส่ระยะดัดโค้งนะคะ การงอปลายต่างๆ แล้วก็เหล็กปลอก สามารถดู Preview 3D ประกอบได้นะคะ อันนี้คือหน้าแปลน และมีการใส่ระยะปริมาณของเหล็ก ตัวนี้ 0.03 เนาะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือเรามีการใส่ covering เป็นระยะหุ้มคอนกรีตอยู่ที่ 7.5 เซนละกันเนาะ แล้วก็ มีการใส่กำหนด เขาเรียกว่า strength ของคอนกรีต กำลังของคอนกรีตนะคะ ก็เลือกได้ เพราะว่ามันจะไปอยู่ในส่วนของการโชว์ BOQ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ อย่างเสาเข็มกำหนดได้มีเสากลมสี่เหลี่ยม รูปแบบก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เป็นตัว I นะคะ นี่ค่ะ จะเปลี่ยนไปในหน้าแปลน แล้วก็เป็นเสากลมปกติเนาะ ใส่ความยาวไว้ที่ 8 เมตรนะคะ ในส่วนนี้ถ้า เราสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ อย่างเช่น เราอาจจะเปลี่ยนเฉดสีให้เป็น สีน้ำเงินไปเลยละกันเนาะ แล้วก็ตัวเหล็ก stirrup ก็คือเหล็กรัดรอบเนี่ยให้ใส่เป็นสีแดงนะคะ กำหนดข้อมูลได้รวมถึงการกำหนด layer นะคะ เราก็กำหนดได้เลย สมมติเอาเป็น layer ของ ThaiBIM ละกันเนาะ ตำแหน่งที่เราวางนะคะ เราก็จะวาง ลงไปสัก กึ่งกลางปุ๊บ เป็นกึ่งกลางทุกตัวเลยนะคะ ส่วนนะคะในส่วนของถ้าเราจะทำการปรับเปลี่ยนเนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ ตอนนี้เสาเข็มเราจะเปลี่ยนเป็น2ต้นก็ได้นะคะ เสาเข็ม2ต้นใส่ขนาดให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเพื่อความรวดเร็วนะคะนี่ค่ะ ขอเอาจากส่วนที่มีการ ตั้งค่าไว้บ้างแล้วเบื้องต้นนะคะ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ขนาดกว้างยาวตามนี้เลยเนาะ แล้วก็ ขนาดกว้างยาวตามนี้เลยละกันนะคะ แล้วก็ขอไว้ที่เป็น สามารถ search layer ได้นะคะว่าเป็น RC เป็น ThaiBIM Footing ละกัน ปุ๊บนะคะ เดี๋ยววางให้ครบทุกๆตำแหน่งเลยนะคะ เพราะความ รวดเร็วจะขอ Copy นะคะ มาวางไว้ปุ๊บ สมมติถ้าเราได้นะคะทำการใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวดูในหน้า3มิติกันบ้าง ใน 3D ค่ะ สิ่งที่จะเห็นก็คือ เราจะประกอบด้วยกันเป็น1เซต1ชุดเลย นะ ใน1ชุดจะมีทั้งเหล็ก แกนนะคะ แล้วก็วัสดุรองใต้ฐานรากเนี่ยค่ะ ที่เป็นคอนกรีตกับตัวทราย นะคะ นอกจากส่วนที่มันเป็น footing ใน footing ของเรามีหลายชนิดเนาะ มีทั้งเป็นรูปแบบของ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ได้หรือว่าเป็น footing ที่เป็น เสาเข็ม 7 ต้นนะคะ มีหลายชนิดให้เราได้เลือก ใช้งานนะ ในส่วนของถัดไปนะคะก็คือลองมาใส่เหล็กเสริมในเสากันบ้างนะคะ ส่วนที่เป็นเสาเราสามารถเสริมเหล็กในหน้าของ3มิติได้นะคะ อย่างเช่นเราจะเสริมเหล็กส่วนที่เป็นตอม่อละกัน บริเวณนี้นะคะ ในส่วนที่เป็นตอม่อเรามีให้เราเลือกได้ เป็นการกำหนดเหล็กในเสา ในนี้มีอะไรบ้างนะคะ คือเราจะกำหนดท้ายว่าจาก ตอม่อตัวนี้นะคะ เป็นฐานรากถึงชั้นใดๆหรือว่าชั้นใดๆถึงชั้นใดๆก็เลือกรูปแบบได้ การเลือกรูปแบบภาพพรีวิวสัญลักษณ์ต่างๆ จะถูกปรับเปลี่ยนไปด้วยตามข้อมูลที่เราเลือก ขอใส่เป็นฐานรากถึงชั้นใดๆนะคะ ก็ในส่วนที่ขนาดกว้างยาวเนี่ย ถ้าเสาขนาดไม่เท่ากัน เขาจะทำการใส่ให้เองโดยอิงจากระยะ covering ก็คือระยะห่างระยะหุ้มคอนกรีตของเรา นะคะ รูปแบบของเหล็กปลอกเลือกได้เลย มีภาพพรีวิวประกอบให้ว่าจะเป็นประมาณไหน ขอใส่ไว้ที่ 8 เส้นแล้วกันเนาะ 8 เส้น 8 เส้นแล้วก็มีเหล็กปลอกประมาณเท่าไหร่ 6 เส้นประมาณนี้นะคะ 6 เส้น 1 ปลอกนะคะ ส่วนขนาดของเหล็กก็ DB16 เหล็กปลอกนะคะ ขอเป็น RB9 แล้วก็เราจะใส่เป็นเขาเรียกว่าระยะในส่วนที่ ลวงเข้าไปใน footing เท่าไหร่นะคะกำหนด กำลังของคอนกรีตเนาะเรื่องของระบบ layer เหมือนกันค่ะ มีการกำหนด ระบบ layer เช่นเดียวกันนะคะ ขอใส่ไว้ที่ ขอเป็น RC footing ตัวนี้ไปก่อนละกันเนาะ ทุกอย่างนะคะเมื่อเราเรียบร้อยเนาะเราสามารถที่จะทำการติดตั้ง Install แล้วนะคะ และ เดี๋ยวเหล็กนะคะจะขึ้นตามความสูงให้เองนะคะ อันนี้คือใส่เรียบร้อยแล้วก็จะกำหนดตามความสูงต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเหล็ก นะคะ ก็จะทำการดัดงอไว้ให้เรียบร้อยเลยเนาะในส่วนนี้นะคะ อันนี้คือการเสริมเหล็กในเสาสามารถทำได้ใน3มิติ หรือจะทำในหลายๆฟลอร์หลายๆชั้นก็ได้นะคะ เรามาดูใน part ที่เป็นของ คานกันบ้าง เราเสริมเหล็กเสาไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการเสริมเหล็กคาน อย่างเช่นตอนนี้นะคะ คานเราเป็นคาน2ช่วงละกันเนาะ หลักการของเรานะคะ คือเราจะมีการใส่ beam type เนี่ยอยู่หลายช่วงตั้งแต่2ช่วงจนถึง8ช่วง หรือว่าเป็นคานช่วงเดียวนะคะ นี่มันเป็นคาน2ช่วง ในนี้นะคะจะมีให้เราเลือก span ได้ว่าเป็น2ส่วนนะคะ โดยที่เราสามารถใส่ระยะ L ก็คือเป็นระยะเหล็ก พิเศษเนี่ยค่ะจะงอเข้าไปเท่าไหร่เนาะเราก็กำหนดลงไปได้นะคะ ในส่วนที่เป็น เหล็ก6เมตร5ความยาวค่ะ ความยาวของคาน6เมตร5นะคะกำหนดเรื่องของการเหล็กเสริมพิเศษ เหล็กเสริมบนนะคะ ก็อยู่ที่ DB16 สมมติข้างล่างเป็น DB16 เหมือนกัน ถ้าเรามีเหล็กเสริมพิเศษด้วยนะคะ สามารถที่จะกำหนดได้ หรือใส่เข้าไปได้นะคะ อันนี้จะวิ่งเป็น2เส้นเนาะ อันนี้เสริมพิเศษแบบนี้ค่ะ เราก็จะกำหนดลงไปได้ อย่างเช่นเราเอาสักข้างล่างละกันนะคะ เป็นสัก2เส้น แล้วก็ใส่เป็น DB12 นะคะ เดี๋ยวกำหนดดู เราจะมีเลือกถึง2 span เลย เพราะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ สมมติ ช่วงที่1เนี่ย เราอยู่ที่6เมตร5ใช่ไหม6เมตร5คือความยาวทั้งหมด แต่เราจะใส่ทีละช่วง span ช่วงที่1ก็คือ3เมตร5เดี๋ยวขอใส่ไปที่3เมตร5ไปก่อน ส่วน span ช่วงที่2นะคะ เราก็จะใส่ไว้ที่ นะคะ3เมตร ก็จะได้เป็น6เมตร5ทั้งหมดเนาะ แล้วก็มีกำหนดตามนี้เลยละกันนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของการทำงานของเขา แล้วก็ประเภทของคอนกรีตค่ะเช่นเดิมค่ะกำหนด strength ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหล็ก rebar อันนี้จะเป็นเหล็ก stirrup เนาะ และนี่ก็จะเป็นเหล็ก rebar สำหรับเหล็ก rebar นะคะ เหมือนกันค่ะ มีระยะ L นะคะ L top กับ L bottom นะคะ เราก็กำหนดลงไป อย่างเช่น เราใส่สักประมาณ2เส้นนะคะ แล้วก็ DB16 ข้างล่างก็ เป็นตามนี้นะคะ ลองตามนี้ไปก่อนเพื่อจะได้เห็น ส่วนที่ โมเดลนะคะ ใส่เหล็กเข้ามา แล้วก็นะคะในถัดมาเนี่ย ส่วนที่เป็น RC ขอเป็น layer เป็น ThaiBIM ตัวนี้ละกัน เหล็กใส่ไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ส่วนที่ไม่ครบของเราก็คือในเสานั่นเอง เสาของเราค่ะไม่ได้ใส่นะคะ อย่างเช่นเรา เสาเนี่ยขนาดอยู่ที่ 20 เซน เราต้องกำหนดลงไปให้เขาด้วยนะคะ ทั้ง2 span เลย span ที่1กับ span ที่2เหมือนกัน ต้องกำหนดลงไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเหล็กจะล้วงเข้าไปในคานด้วย เท่านี้เองค่ะ แล้วเดี๋ยวเหล็กมันจะวิ่งให้ ตามช่วงความยาวนะคะ ในส่วนที่เป็นของ คาน นี่ค่ะ อย่างที่แจ้งไปว่าเหล็กพวกเสริมพิเศษต่างๆ ก็จะกำหนดลงได้นะคะ สิ่งนี้คือการใส่เหล็กในคานนะคะ แล้วก็หน้าแปลนเนี่ยจะถูกอัปเดตด้วยเหมือนกัน สามารถใส่ในหน้าแปลนก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการ เขาเรียกว่ายืดแก้ในส่วนที่เราต้องการจะปรับเปลี่ยนข้อมูลหรือปรับเปลี่ยนความยาวของเหล็กให้มันถูกต้องนะคะ เราก็ยืดได้เหมือนกัน การเสริมเหล็กโดยใช้ ThaiBIM นะคะ สามารถที่จะทำในวิ่งเข้าหา Layout อันนี้คือจัดทำในเรื่องของ Layout หรือการทำแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น3มิติรูปตัดได้ปกติเลยนะคะ รวมถึงสามารถที่จะตัดทำมาตรฐานของขนาดของคานเอาไว้นะคะ ว่ามาตรฐานของคานเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็หน้าตัดของคานเราก็จะเอามาทำ detail ต่อได้เช่นเดียวกันนะคะนอกจากการทำงานนะคะในส่วนที่เป็นงาน RC แล้วเนี่ยที่เป็นใน part model นะคะ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าถอดปริมาณงานได้นะคะ การถอดปริมาณงานนั้นก็คือเป็นเรื่องของตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะถอดปริมาณงานนะคะ โดยข้อมูลเนี่ยจะไปนะคะ ดึงข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์มา ซึ่งมันเป็นราคาของกรมบัญชีกลางนะคะ ข้อมูลตัวนี้นะคะจะมีการอัปเดตโดยทางทีมงานของเราได้ข้อมูลตารางมาเรียบร้อยนะคะ นี่คือตารางที่ได้จะเห็นว่าข้อมูลนะคะจะเป็นลักษณะของขนาดเหล็กเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ราคาปริมาณแล้วก็ราคาเข้ามานะคะ นี่คือตารางรายการที่ได้จากการใช้งาน ThaiBIM นะคะ อยากแก้ไข custom ราคานะคะ สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนราคาแล้วก็ทำการเซฟได้โดยปกติราคาก็จะถูกอัปเดตนะคะ หรือว่าเราจะทำการส่งเพื่อนะคะไปแสดงในส่วนที่เป็น Excel ขอไว้ใน DD ละกันเนาะไปแสดงในส่วนที่เป็น Excel นะคะ เราก็สามารถที่จะดึงตารางเนี่ยออก Excel ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะดึงข้อมูลเป็นแบบฟอร์มของเขาเนาะในส่วนนี้ งานเป็นงานลักษณะของโครงสร้างนะคะ เราก็จะมีเป็น part ของงานสถาปัตย์เหมือนกันสำหรับ part ของงานสถาปัตย์นะคะ เราจะมี object ต่างๆนะคะนี่เป็นหน้าแปลนนะคะ แล้วก็ในหน้าของ3มิติปึ๊บนะคะเราก็จะมีที่เป็น Library นะคะ and Link ด้วย ตัว Library and Link นะคะ จะมี Object ที่เรานะคะนำรวบรวมข้อมูลมาเนาะแล้วก็สร้างเป็น Object ที่สามารถที่จะเอามาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งของเครื่องครัวนะคะ เป็นโต๊ะครัวนะคะ เป็นชุดโต๊ะต่างๆเนาะเราก็จะดึงมาใช้งานนะคะ เป็นวางเป็นวัตถุได้อย่างนี้นะคะ นี่เนาะก็เลยได้เป็นเรื่องของเนี่ยค่ะเฟอร์นิเจอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ก็ได้มาจากในส่วนที่เป็น ThaiBIM เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เราเลือกได้เลย อันนี้คือทีมงานของเราทำการปั้นขึ้นมานะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็น Object เพื่อจะใช้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุด Object ที่มาจากในส่วนที่เป็น เขาเรียกว่า ThaiBIM ทั้งหมดเลยนะคะ มีให้โชว์ preview ให้ดูเหมือนกันเนาะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีทั้งหน้าต่างบานหน้าต่างเหมือนกันค่ะนี่ค่ะบานหน้าต่างที่ ใช้กันอยู่ประจำนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็น Object ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ เราสามารถดึงหน้าต่างใช้งานได้ปกติเลยเหมือนกับของใน ArchiCAD เนาะอย่างเช่นตอนนี้เรามีทั้งหมดหลายบานนะคะขอบานนี้ละการปรับขนาดทุกอย่างได้ปกตินะคะ แล้วเราก็จะเอามาใช้งานโดยที่เอาข้อมูลนะคะมาวางอยู่บนผนังละกันปุ๊บ เห็นไหมคะเขาก็จะเจาะช่องทุกอย่างปกติเลยเหมือนกับการใช้ ArchiCAD นะคะ แล้วก็จะ เอามาใช้ทดแทนกันได้นะคะ อันนี้ก็คือการใส่เป็นพวก Object ประตูหน้าต่างด้วยเนาะ และนะคะในเรื่องของปริมาณค่ะ ปริมาณในที่นี้เนี่ยเราจะมี BQ ที่เป็นของ Structure กับ Architect ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นะคะ เราก็จะใส่ส่วนที่เป็น All Story นะคะ เราก็จะโหลดข้อมูลนะคะขึ้นมาแล้วก็จะมีข้อมูลสรุปมาให้ปริมาณหนึ่งเลยนะคะ ในหน้านี้เช่นเดียวกันเนาะ เรามาดูนะคะในส่วนของการปูกระเบื้องนะคะ ใน ThaiBIM ของเรามีอยู่ตัวหนึ่งก็คือการปูกระเบื้องนั่นเอง เราสามารถปูกระเบื้องได้ทั้งเป็นพื้นแล้วก็เป็นผนังเลยนะคะ หลักการของเราง่ายๆก็คือนำม็อบนะคะมาวางเป็นแนวที่เราต้องการจะปูกระเบื้องเอาไว้ หลังจากนั้นเนาะเราก็สามารถที่จะเลือกนะคะ ลักษณะของการวางกระเบื้องว่าจะวางกระเบื้องแบบไหน ถ้าอยากวางสลับนะคะ สามารถเลือกได้ เรานะคะสามารถที่จะสร้างเขาเรียกว่า layer เนาะเป็นรูปแบบของ layer ได้นะคะ อย่างเช่นเราจะเป็น 24 คูณ 24 ละกันเนาะเป็นลายหนึ่งและอีกลายหนึ่งก็เป็น 24 คูณ 24 เหมือนกันนะคะ ขนาดเป็นไม้ นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะวางลงไปเนาะเราก็จะปูทิศทางเลยค่ะว่าจะปูแนวไหนนะคะ เท่านี้เองกระเบื้องก็จะถูกแสดงขึ้นมา เดี๋ยวให้ดูนะคะ ในหน้าแปลนแล้วก็ได้ดูมาดูในหน้าของ 3 มิตินะคะ ในส่วนที่เป็น 3 มิติเนี่ยค่ะเขาก็จะปูกระเบื้องตรง พื้นที่บริเวณที่เรานะคะจะต้องการ ปูลงไปเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นภาพรวมของการทำงานด้วย Addon ThaiBIM ค่ะนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ